ก็ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็เมื่อเช้าที่พี่ต่ายมาดูนะครับ ก็นาข้างๆได้มีการหว่านปุ๋ยไปแล้วอ่ะเดี๋ยวพี่ต่ายจะต้องหว่านบ้างเพราะว่าปุ๋ยเดิมก็ยังเหลือนะครับ แต่ไม่รู้นะว่าเขาหว่านปุ๋ยอะไรกันแต่ก็เขาหว่านเราก็หว่านบ้าง <laughs> ไอ้ตั้งลงตั้งรวงอะไรนี่ยังไม่รู้เลย ก็จะเป็นปุ๋ยตัวนี้ ไม่รู้เหลือนิดนึงเดี๋ยวพี่ต่ายก็จะหว่านให้หมดไงเสียดาย ก็เดี๋ยว ไอ้ตัวนี้เรายกไปไว้ในห้องน้ำก่อนไหมสักนิดเผื่อเราหว่านไม่หมดเนาะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ตรงนี้เขาก็จะเป็น ไว้สำหรับ ก็เก็บของเก็บอะไรไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเขามีกุญแจล็อกอยู่ อันนี้คือเผื่อฝนตกนะแต่ว่าอีกอันนึงก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะยกไปไว้ตรงที่เราจะหว่านกันเลย ทำไมเขาถึงเบลอแป๊บหนึ่งนะ อันนี้ฝากไว้ก่อนเผื่อฝนตกจะได้ไม่ต้องนั่น อันนี้ก็จะเป็นหลักเขตนะครับ ว่าเขตใครเนี่ยแต่ก็ต้องรังวัดใหม่อยู่ดี รอเขาเกี่ยวข้าวเสร็จก่อน ส่วนปลาพี่ต่ายก็อย่างที่บอกไปเมื่อเช้าไม่น่ามีชีวิตรอดแล้ว ก็นี่แหละครับวันหยุดก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะ เรียกว่าไงหว่านปุ๋ยให้เสร็จให้แล้วแล้วก็ ของพี่ต้อมนี่ก็ให้ไปทำเรื่องเคลมกล้องไป แต่ก่อนที่พี่ต่ายจะ ก็เรียกว่าไงจะ หว่านปุ๋ยเดี๋ยวต้องปิดรูรั่วตัวนี้ก่อนเดี๋ยวกลัวว่าปุ๋ยจะไหลลงสระ เพราะเขาเหมือนยังมีรูรั่วอยู่เลย เหมือนเขายังมีน้ำอยู่ตลอดตรงนี้ เขาจะไหลไปตามช่องเนี้ย แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวอันนี้พี่ต่ายก็เดี๋ยวจะปิด ปากน้ำที่เขาไหลลงสระให้เรียบร้อยก่อนเพราะว่ากลัวปุ๋ยจะไหลลงนะครับก็ปิดให้เรียบร้อยก่อน แสดงว่าที่พี่ต่ายอุดเมื่อวานนี้เขาก็ยังไหลลงได้อยู่นะครับ ว้ายเหนื่อย โปรเจกต์ของเราต่อไปอันนี้คือปิดละ ก็น่าจะอยู่แหละ แต่ทีนี้คือต่อไปก็คือพี่ต่ายจะหว่านใช่ไหมครับหว่านปุ๋ยก็คือเราจะเดินไปแนวตรงก่อนแล้วก็ ด้านข้างเราจะเดินตามหัวคันนาเอาจะได้ง่าย ลืมเอาหมวกลงมา เดี๋ยวพี่ต่ายจะเริ่มหว่านละ ด้านข้างก็เกือบจะเสร็จแล้ว หลักการหว่านง่ายๆนะครับ ของพี่ต่ายก็คือหว่านยังไงก็ได้ให้ลงนาตัวเอง <laughs> ก็มีอยู่แค่นั้นแหละ ก็เดี๋ยวตอนนี้ฝนจะตกแล้วเดี๋ยวพี่ต่ายจะเอาเจ้าโทรศัพท์กับไม้กันสั่นไปไว้ในร่มก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหว่านเสร็จจะถ่ายดูอีกทีนึงแต่คงจะได้แค่วิ่งเดียวนี่แหละหนึ่งกระสอบที่เหลือนะครับ พอตัวนี้เขาไม่โตก็เน้นๆไป โอเค เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูต่อครับ ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ปุ๋ยหนึ่งกระสอบพี่ต่ายก็หว่านเรียบร้อยละ แต่ว่ารอบหน้าถ้ามีหว่านอีกก็คงต้องจ้าง <laughs> โอ้ยเหนื่อยเกิน มาเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูแต่ว่าคงไม่เห็นรอยหรอกแต่ว่าเหลือแต่รอยกระสอบปุ๋ย ก็เหลือแต่รอยกระสอบปุ๋ย พี่ต่ายล้างเรียบร้อยละ ล้างคุเก็บแล้วแล้วก็ ล้าง ก็เรียกอะไรนะ ล้างไม้ล้างมือ ตอนนี้ก็คงจะกลับไปกินข้าวที่บ้านแล้วก็ นอนเอาแรงสักตื่นแม่มาทำกับข้าวให้นะวันนี้แม่ทำแกงส้มแม่พี่ต่ายทำแกงส้มอร่อยนะ แกเป็นสะใภ้คนใต้ไง พี่ต่ายก็เป็นคนใต้นะคนสุราษฎร์ เนี่ยเรียบร้อย อันนี้ก็เดี๋ยวคงต้องเก็บขึ้นรถ ไอ้ตัวนี้เมื่อกี้ก็ขนมานั่นอีกละ กลัวน้ำปุ๋ยจะไหลลงสระ แต่ว่าตั้งแต่ฝนตกมาน้ำที่สระก็ใสดีนะครับชอบแบบนี้แหละ เราสามารถใช้ล้างไม้ล้างมือล้างหน้าได้ ก็วันหยุดหลายๆคนก็อาจจะได้ไปเที่ยวนะครับแต่สำหรับพนักงานประจำที่เขามีอาชีพทำเกษตรด้วยก็จะประมาณนี้แหละครับแบบนี้ แต่สำหรับคนที่ทำเป็นแล้วก็ไม่ยุ่งยากเท่าพี่ต่าย ของพี่ต่ายยุ่งยากมากเกินไป <laughs> อันนี้จริงจ้างเข้ามาก็จบไหม <laughs> สะพานไม้ของพี่ต่ายจมน้ำละ ถ้าฝนมาอีกคืนนี้นะครับรับรองน้ำล้นแน่ แล้วก็ปลาคงจะอพยพไปนาข้างๆ ไม่เป็นไรเราแบ่งกันกิน เพราะว่าเขาออกไปได้ก็เดี๋ยวก็จะมีบางตัวที่ก็ท้องแล้วก็ คลอดลูกออกมาก็จะอยู่ในนี้แหละครับปลาคงไม่หมดสระคงเป็นไปไม่ได้ โอเคเดี๋ยวพี่ต่ายขออนุญาต กลับบ้านไปพักผ่อนกันละกันก็ขอให้ทุกท่านนะครับดูแลรักษาสุขภาพไปดีๆนะครับสำหรับพี่น้องชาวเกษตรกรปีนี้ก็ถือว่าโล่งใจละมีพายุมานะครับมีน้ำมาช่วยแล้วนะครับก็ยังไงปีหน้าก็พืชผลการเกษตรดีขึ้นขายได้ราคาดีขึ้นก็อย่าลืมนะครับอีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองมาถามหาพี่ต่ายโอเคตอนนี้ทุกท่านก็รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงไม่เจ็บไม่จนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ